ฉันไม่ได้นอน 4 วัน เจนนี่ BLACKPINK พูดถึงชีวิตการเป็นไอดอลที่ตารางงานแน่น จนไม่ได้พักผ่อน เจนนี่แห่งวง BLACKPINK พูดถึงชีวิตการทำงานเป็นไอดอลที่บางครั้งตารางอัดแน่นขนาดที่กินเวลาติดต่อกันทำให้เธอไม่ได้นอนหลับพักผ่อนเป็นเวลาถึง 4 วันครึ่ง เจนนี่เปิดเผยถึงวิธีการเป็นไอดอลในรายการ Pink Ye Go episode ใหม่ของช่อง YouTube อย่างดีแดนดีแดน ระหว่างที่กำลังพูดคุยกับเหล่าแขกรับเชิญ นั่นคือพิธีกรและนักแสดงจากรายการวาไรตี้ Apartment 404 ที่เจนนี่ไปร่วมถ่ายทำทั้งชาแทฮยอน โอนารา ยังเซซาน อีจองฮา และยูแจซอก โดยเธอเริ่มต้นถึงประเด็นนี้ด้วยการเผยว่า แต่ก่อนเธอไม่คุ้นชินกับการถ่ายทำตอนเช้า จนกระทั่งได้มาออกรายการ Apartment 404 ฉันตื่นตอนเวลา 7:45 น.ในตอนเช้า เพราะฉันนอนไม่ค่อยหลับเนื่องจากเจ็ตแลกแต่ฉันคิดว่าฉันเริ่มชินกับการถ่ายงาน เพราะตอนเช้าได้ถ่ายทำ Apartment 404 นี่แหละ ฉันว่าฉันปรับตัวกับการถ่ายทำแบบนี้ได้แล้ว เจนนี่เผยอีกว่าเหตุผลที่ทำให้เธอไม่ชอบการถ่ายทำในตอนเช้านั้น เป็นเพราะเธอยังไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในช่วงเริ่มต้นของวัน ชาแทฮยอนจึงตั้งคำถามกับเธอว่า ปกติแล้วเธอต้องไปออกรายการเพลงตั้งแต่เช้าตรู่เช่นเดียวกับเหล่าไอดอลวงอื่นๆใช่หรือไม่ เจนนี่ให้คำตอบว่า เวลาที่มีกิจกรรมโปรโมทฉันจะไม่ได้นอนเลย ฉันคิดว่าฉันเคยไม่ได้นอนประมาณ 4 วันครึ่ง ตอนที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอและต้องถ่ายทำหลายๆเพลงติดต่อกัน ปกติแล้วมันเป็นแบบนั้นคำตอบของเธอทำให้เพื่อนร่วมรายการ Apartment 404 สงสัยว่า เธอยังมีพลังงานในการแสดงบนเวที ที่ต้องร้องเพลงและเต้นได้อย่างไร ถ้าหากไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ ซึ่งเจนนี่ได้เผยว่ามันเป็นไปได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำแต่ตอนนี้ฉันทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ